Hundred point five M C O T News Network.
สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนครับวันนี้ ร้อยจุดห้า เจาะหุ้นกลับมาเจอกับเพื่อนนักลงทุนใหม่นะครับ วันนี้เราเอาหุ้นห้าตัวที่เมื่อวานนี้มีปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างสูงมาดูกันว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนจะไปตรงนั้นไปดูตลาดกับคุณชอสักนิดหนึ่งครับผม
ครับต้องบอกนะครับว่าตัวดาวโจนส์เองนะครับก็มีการดีกลับขึ้นมานะครับหลังที่เราเห็นการปรับตัวขาลงนะครับในช่วง สามสี่ วันมานี้ถือว่าดีมากนะครับในดาวโจนส์เองสามารถกลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ปัญหาหลักก็คือว่าเขาจะสามารถขึ้นต่อไปถึงแนวต้านค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าแนวต้านค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพันสามร้อย สามหมื่นสามพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยการขึ้นต่ออาจจะขึ้นต่อเท่ากับกรอบของความสูงของเส้นคู่ขนานได้นะครับซึ่งอาจจะไปถึง สามหมื่นสี่พันห้าร้อย หรือ สามหมื่นสี่พัน ก็ได้นะครับแต่ก็ตามเนี่ยไอ้ช่วงวันสองวันเนี่ยท่านต้องดูนะครับว่ามันจะเป็นสถานการณ์ชนแนวต้านไม่ผ่านแล้วย่อหรือเปล่านะครับถ้าเป็นการชนแนวต้านไม่ผ่านแล้วย่อภายในวันสองวันนี้เนี่ยให้ระวังให้ดีนะครับว่าการหลุดใต้ สามหมื่นสองพัน อีกครั้งเนี่ยคือการหลุดใต้ค่าเฉลี่ยสิบวันยี่อ่าห้าวันสิบวันอีกครั้งเนี่ยระวังให้ดีถ้าหลุดใต้ สามหมื่นสองพัน เนี่ยมันอาจจะลงมาหาฐานเก่านะครับฐานเก่าจะอยู่ที่ประมาณจุดต่ำคือ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด โดยประมาณครับถ้ามาดูในแง่ของตัว Set Index นะครับ Set Index เองเนี่ยนะครับ หลักการขึ้นของเขาเนี่ยตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าถือว่าขึ้นด้วยอัตราที่เด้งช้ากว่าดาวโจนส์นะครับแต่ก็ตามเนี่ยก็เป็นการเด้งค่อนข้างจะดีระดับหนึ่งแต่ก็เป็นการพ้นค่าเฉลี่ยห้าวันแต่ไม่ผ่านค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับเป็นการชนแนวต้านค่าเฉลี่ยสิบวันและมีอาการให้เห็นเลยว่าเจอแรงขายทำกำไรตรงแนวต้านค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับซึ่งจะตรงกับแนวต้านของเส้นแนวโน้มแบบ speed line ด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องดูต่อนะครับว่าเป็นการพักตัวชั่วคราวเพื่อขึ้นต่อหรือเปล่าหรือเป็นการที่ว่าจะไหลลงไปเลยหรือเปล่าให้ดูแนวรับแถว หนึ่งพันหกร้อย ก็ดีนะครับตรง หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยวงลบจะเป็นแนวรับค่าเฉลี่ยห้าวันเนี่ยถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อย อีกครั้งเนี่ยระวังให้ดีว่าจะลงมาหาฐานเก่าที่อยู่ใกล้กับหนึ่งห้าเจ็ดแปดนะครับซึ่งจุดสำคัญคือการหลุดหนึ่งห้าเจ็ดแปดนี่แหละจะเป็นการตอกย้ำว่าเป็นแค่เด้งสั้นแบบขาลงครับ ส่วนการจะขึ้นต่อไปเนี่ยก็ให้ดูวันพรุ่งนี้ให้ดีนะครับถ้าพรุ่งนี้สามารถที่จะไปต่อได้เนี่ยนะครับ ให้ดูแนวต้านถัดไปว่าจะสามารถจะพ้นไอตัวแนวต้านระดับค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันแล้วก็แนวต้านค่าเฉลี่ยสิบวันและแนวต้านระดับค่าเฉลี่ยสองร้อยวันได้ไหมนะครับ แนวต้านสิบวันเนี่ยเรานึกถึงหนึ่งหกสองศูนย์บวกลบแล้วกันและแนวต้านสองร้อยวันถัดไปคือหนึ่ง หกสามศูนย์ หนึ่งหกสามห้า ซึ่งเป็นเป้าถัดไปถ้าคนเขาขึ้นได้นะครับ ถ้ามาดูตัวน้ำมันครับน้ำมันเบรนท์เองต้องบอกนะครับว่าในช่วงนี้ก็ยังแกว่งแบบเดิมครับยังไม่ไปไหนไกลนะครับเพียงแต่ว่าช่วงสั้นเนี่ยมันแกว่งขึ้นมาตามกรอบที่มันรอบที่มันชอบเป็น นะครับแต่ก็ตามเนี่ยสุดท้ายมันก็ไปตายตอนจบเหมือนเดิมคือไปตายตรงใกล้ยอดเก่านะครับยอดเก่าเป็นกรอบเดิมคือประมาณหนึ่งหนึ่งห้าโดยประมาณที่ไม่ไม่เคยผ่านมาหลายรอบแล้วนะครับและตอนนี้ก็เป็นการลงมาทดสอบครั้งว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นการแกว่งลงและจะลดลงจนกระทั่งหลุดประมาณไอ้ตัวร้อยเหรียญอีกไหมถ้าหลุดร้อยเหรียญครั้งก็นึกถึงกรอบล่างเลยครับกรอบล่างเนี่ยอยู่ประมาณเก้าสิบหกเหรียญ เก้าสิบหกเหรียญเนี่ยถ้าหกหลุดเมื่อไหร่ก็คือเลือกฝั่งลงโดยชัดเจนและฝั่งขึ้นที่จะขึ้นยาวๆได้ต้องพ้นหนึ่งหนึ่งห้าขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวของทองครับตัวของทองเองต้องบอกนะครับว่าสำหรับทองเนี่ย อาการยังเป็นขาลงเหมือนเดิมนะครับสร้างยอดฐานเตี้ยลงต่อเนื่องลงมานะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า มีการเด้งกลับจากที่เขาลงมาใกล้ฐานเก่านะครับตรงหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์เนี่ยลงมาใกล้แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาแต่เด้งแล้วก็เป็นการเด้งขาลงเหมือนเดิมคือชนแนวต้านค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันไม่ผ่านแล้วก็ย่อตัวลงมาใหม่นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยต้องดูแล้วครับว่าการปรับตัวรอบนี้เนี่ยที่ปรับตัวมาตอนนี้เนี่ยจะหลุด หนึ่งพันแปดร้อย อีกหรือเปล่าถ้าหลุด หนึ่งพันแปดร้อย ปั๊บถ้านึกในใจครับหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์เป็นไปได้ถ้าหลุดหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ด้วยเรียบร้อยเลยทำนิวโลลงต่อนะครับมาดู Bitcoin ครับ Bitcoin ต้องบอกนะครับท่านที่เล่น Bitcoin ช่วงนี้ต้องระวังนะครับถึงแม้ท่านจะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยมันมีอาการเด้งกลับขึ้นมาบ้างนะครับแต่การเด้งกลับแบบ Bitcoin เองยังเป็นปัญหาอยู่ว่าจะเป็นแค่เด้งกลับแบบขาลงหรือเปล่านะครับถ้าเด้งสั้นแบบขาลงเนี่ยก็อาจจะเด้งได้ไม่นานนักแล้วทรงตัวไม่อยู่แล้วไหลลงมาใหม่นะครับแต่ก็ตามตอนนี้ก็มีความคาดหวังแล้วว่า ถ้ามันจะดีเนี่ยมันต้องขึ้นผ่านแนวต้านระดับค่าเฉลี่ยสิบวันแถว สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ให้ได้ถ้าผ่าน สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ได้มันจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นแต่ถ้าหลุดใต้ สามหมื่น ลงมาให้ชัดอีกครั้งเนี่ยไม่ค่อยสวยตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับไอ้ตัว สามหมื่น พอดีนะครับ สามหมื่น คือเป็นแนวต้านค่าเฉลี่ยระดับห้าวันนะครับถ้าหลุดใต้ สามหมื่น อีกครั้งแบบลึกๆเนี่ยต้องระวังว่าอาจจะย้อยมาใกล้ สองหมื่นห้าพัน เหมือนเดิมอีกทีครับมาดูกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มแรกนะครับวันนี้เราพูดถึงกลุ่มพลังงานครับกลุ่มพลังงานเองต้องบอกนะครับว่าในรอบนี้เนี่ยถือว่าเด้งกลับได้แรงพอสมควรนะครับเป็นการเด้งขึ้นมาจนเหนือค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันแล้วก็ไปปะทะแนวต้านยี่สิบห้าวันนะครับและวันนี้ก็เป็นการพักตัวเจอเจอแรงขายทำไรนะครับตรงแนวต้านค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันนะครับการปรับตัวตรงนี้ต้องลุ้นกันต่อว่าถ้าพักตัวชั่วคราวเนี่ยก็ต้องพยายามทรงตัวไม่ให้หลุดค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันให้ได้นะครับถ้าพูดถึงแนวรับล่างสุดของค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันคือ สองหมื่นสี่พันสองร้อย โดยประมาณจะหลุดลงมานะครับแต่ตอนนี้ที่เราทำจัดการนี้อยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ
ครับวันนี้เอาหุ้นปตทสผนะครับมาให้เพื่อนนักลงทุนพิจารณาปตทสผเนี่ยถ้าท่านดูจากกราฟเนี่ยจะมีกราฟอยู่สองอย่างที่สามารถดูและเด่นมาก คือตัว พี อี พี อี ของตัวปตทสผเนี่ยเล่นอยู่ประมาณสิบเจ็ดเท่านะครับในขณะที่ตัวของราคาหุ้นเนี่ยที่ระดับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเนี่ยมีจุดสูงสุดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาท ขณะที่ทำรายการเนี่ยระดับราคายืนอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาท เป็นจุดสัญญาณที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังอย่าเพิ่งเพิ่มถ้าอยากซื้อเพิ่มเนี่ยระดับราคาเป้าหมายนั้นต่ำลงมาจากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาถึงระดับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วค่อยซื้อเพิ่ม แล้วกรอบของการเล่นของตัวปตทสผนั้นอยู่เพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบบาทณตัว พี อี ณตัว Moving Average ณตัวของ Slow Store เป็นราคาเดียวกันที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทครับเพราะนั้นระมัดระวังในตัวปตทสผที่ระดับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทจะปรับตัวลงครับผมครับคุณจอครับ
มาดูชุดของกลุ่มไฟแนนซ์กันบ้างนะครับ กลุ่มไฟแนนซ์เองนะครับต้องบอกนะครับว่าก็มีความพยายามเด้งกลับในในรอบนี้เหมือนกันนะครับ แต่การเด้งกลับของเขาเนี่ยสามารถจะผ่านค่าเฉลี่ย ห้า วันไปได้แล้วนะครับ แต่ก็ไปเจอแนวต้านค่าเฉลี่ย สิบ วันเนี่ยซึ่งวันนี้ก็เป็นการปะทะค่าแนวต้านค่าเฉลี่ย สิบ วันว่าจะสามารถจะผ่านแนวต้านค่าเฉลี่ย สิบ วันตรงประมาณ ห้าศูนย์แปดเก้า นี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าผ่านไปได้เนี่ยความที่ยังไม่ overbought เนี่ยเราอาจจะลุ้นการขึ้นต่อไปหาแนวต้านถัดไปอยู่ระดับแถว ห้าพันสองร้อย ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูต่อแล้วก็ดูให้ดีนะครับว่าความที่ยังไม่ overbought เนี่ยไปดูหุ้นที่เป็นตัวที่ตัวนำกลุ่มและตัวแข็งของกลุ่มนะครับ และพยายามนิดนึงว่าดูกราฟให้ดีว่าอย่าไปเล่นตัว overbought และดูแนวต้านให้ดีนะครับ ถ้าเป็นการเด้งแบบที่ rebound เนี่ยมันจะขึ้นไปชนแนวต้านระดับค่าเฉลี่ย สิบ วันหรือ ยี่สิบห้า วันไม่ผ่านแล้วย่อลงมาอีกทีนะครับ
ครับวันนี้เอาหุ้น เจ เอ็ม ที ครับ เจ เอ็ม ที นั้น มาพิจารณานะครับในแง่ของตัว เจ เอ็ม พี เนี่ยราคาหุ้นลงมาจากระดับราคาหกสิบ เก้าสิบ บาทลงมาเหลือบริเวณเจ็ดสิบ บาทแล้วขึ้นมาที่ระดับราคาเจ็ดสิบหกบาท ราคาตั้งแต่เจ็ดสิบ บาทจนถึงเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ยเป็นสัญญาณซื้อ และถ้าทะลุผ่านเจ็ดสิบหกบาทขึ้นไปแนวโน้มของราคาจะไปทดสอบยอดเดิมที่เก้าสิบบาทและถ้าเป็นราคาเก้าสิบบาทตรงนั้นเป็นสัญญาณขายในแง่ slow sto ตอนนี้ต่ำมาก ในแง่ของ พี อี ต่ำลงมาคงจะ reverse กลับเพราะนั้นให้กลยุทธ์ไว้ ว่าที่ระดับราคาเจ็ดสิบบาทต่ำลงมาซื้อ เหนือกว่าเจ็ดสิบหกบาทขึ้นไปแปดสิบบาทแปดสิบห้าบาทเก้าสิบบาทขายวางกรอบตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนนักลงทุนที่จะลงทุนกับ เจ เอ็ม ที ครับผมครับ
มาดูกลุ่มธนาคารกันบ้างนะครับ ธนาคารเองต้องบอกนะครับว่าถ้าดูในกราฟระดับ day ท่านจะเห็นนะครับว่ากลุ่มธนาคารเองแนวโน้มหลักยังเป็นขาลงนะครับ มันเป็นการลงที่สร้างยอดฐานเตี้ยลงมาจนหลุดค่าเฉลี่ยทุกเส้นนะครับ ทั้ง สิบ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า สองร้อย วันนะครับ ในช่วงสั้นเนี่ยมีความมีสั่งการที่พยายามจะเด้งกลับจากที่มันเริ่ม oversold ระยะสั้นของ Stochastic ให้เห็นนะครับ แต่การเด้งสั้นของตัวธนาคารเองต้องระวังนะครับว่าถ้าการเป็นการเด้งสั้นแบบขาลงเนี่ยอาจจะขึ้นได้ไม่มากไม่ไกลนะครับ ซึ่งถ้าดูแนวต้านใกล้ๆแล้วเนี่ยจากตอนนี้อยู่ที่ สามหกเจ็ด เนี่ยอาจจะไปเจอแนวต้านระดับ เจ็ดสิบห้า วันที่ สามแปดเจ็ด สามแปดสาม หรือขึ้นไปมากหน่อยก็มาแถว สามร้อยเก้าสิบ หรือแถว สี่ร้อย นะครับ เป็นจุดสำคัญที่ว่าถ้าเป็นแค่เด้งสั้นหรือขาลงเนี่ยแนวต้านพวกนี้อาจจะเป็นแค่เด้งสั้นชนไม่ผ่านแล้วย่อนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเขาลงแล้วหลุด สามร้อยห้าสิบ เนี่ยมันต้องระวังเพราะการหลุด สามร้อยห้าสิบ เนี่ยนอกจากเป็นการลงต่ำกว่าฐานเดิมและจะเป็นการหลุดแนวรับสำคัญคือแนวรับค่าเฉลี่ยระดับ สองร้อย เดือนด้วยนะครับแนวรับระดับโทษระดับ ยี่สิบห้า เดือนครับโทษที
ครับวันนี้เอาหุ้น K-Bank ฮะ K-Bank ซึ่งเป็นแบงก์ใหญ่ สำหรับการให้ได้รับความสนใจสำหรับการลงทุนเยอะ ระดับราคาหุ้น K-Bank เนี่ยลงจากระดับราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ลงมาเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท ผมว่าต่ำ แต่ถามว่าต่ำกว่านี้ได้ไหมได้หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทเป็นราคาเป้าหมายในการต่ำถ้าใครใจเย็น อยากซื้อแต่ขอดูสถานการณ์ก่อนหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทเป็นเป้าหมาย แต่ถ้าใครใจร้อนขึ้นมาอีกนิดนึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเป็นราคาซื้อได้ปัจจุบันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทจะแกว่งอยู่เงี้ย ถ้าโหนขึ้นไปถ้าระดับราคาขึ้นไประดับราคาเป้าหมายข้างบนเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเป็นราคาซึ่งถูกแรงขายโดยทุกครั้งเลยในแง่เครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิค slow sto อยู่ข้างล่าง อาร์ เอส ไอ อยู่ข้างล่างเป็นสัญญาณซื้อแต่การซื้ออาจจะออกด้านข้างเพราะนั้นกลยุทธ์ก็คือซื้อครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทสัญญาณซื้อแต่ถ้าราคาหุ้นขยับขึ้นไปที่ระดับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต้นเป็นการขายครับนั่นคือ K-Bank ครับ
มาดูกลุ่มของปิโตรเคมีมานะครับปิโตรเคมีเองนะครับถ้ามาดูปิโตรเคมีเองจะพบนะครับว่าปิโตรเคมีเองเนี่ยในรอบนี้เนี่ยอาการของปิโตรเคมีเองเป็นอาการของการที่เหมือนกับว่าจะทำสัญญาณประเภทที่ว่า เด้งหลังจากที่มันมีอาการที่ลงมาค่อนข้างจะมากนะครับลงมาใกล้ฐานเดิมแล้วมีการเด้งขึ้นมาสองวันที่เราเห็นนะครับแต่เมื่อวานนี้ที่ที่ขึ้นมาแรงเนี่ยวันนี้ก็มีสถานการณ์ชะลอตัวหรือปรับตัวลงบ้างนะครับแต่การปรับตัวของเขาเนี่ยยังถือว่ายังดูดีนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเข้ามาขึ้นมายืนเหนือค่าเฉลี่ยทั้งห้าวันสิบวันยี่สิบห้าวันนะครับวันนี้ถึงย่อบ้างเนี่ยแต่ก็ยังทรงตัวอยู่เหนือค่าเฉลี่ยทั้งห้าวันสิบวันยี่สิบห้าวันได้อยู่นะครับในกลุ่มนี้ก็มีโอกาสที่จะพอที่จะลุ้นต่อนะครับเพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเริ่มเริ่มสร้างฐานยกสูงแล้วแต่ระวังนะครับว่าถึงแม้ถ้าขึ้นต่อได้เนี่ยระวังแนวต้านถัดไปคือค่าเฉลี่ยระดับเจ็ดสิบห้าวันที่ดักอยู่แถวประมาณหนึ่งศูนย์แปดสี่กับหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดให้ดีนะครับว่าจุดนั้นเป็นจุดที่ถ้าขึ้นไปได้เนี่ยจะเจอโอบอทใกล้ๆตรงนั้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งตรง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บวกลบเนี่ยก็เป็นแนวต้านสำคัญละนะครับ
ครับมีหุ้น ไอ วี แอล ครับซึ่งต้องท่านต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับท่านเพื่อนนักลงทุนครับ ไอ วี แอล นั้น โดนผลกระทบจากราคาน้ำมันถ้าขึ้นไปเยอะๆจะส่งผลทำให้กำไรเขาค่อนข้างจะลดลงเพราะเขาเป็นต้นทุนทางธุรกิจแต่อย่างไรก็ตาม ไอ วี แอล รอบนี้เนี่ยขณะนี้ Slow Sto อยู่ระดับ เจ็ดสิบเจ็ด ที่ระดับราคาที่ขึ้นมาที่ระดับราคาใกล้บริเวณ สี่สิบเก้าบาท ห้าสิบ บาทนี้ราคาเป้าหมายเป้าหมายเดิมครับ ห้าสิบห้า บาทนั่นคือเป้าหมายที่ฟิกไว้ ขึ้นขยับ ห้าสิบ บาทขึ้นไประมัดระวังแต่ถ้าจะซื้อต่ำลงมาจาก สี่สิบห้า ใกล้ สี่สิบ บาทเป็นจุดซื้อครับเพราะนั้นกรอบคือ สี่สิบ ซื้อ ห้าสิบ ขายครับใน ไอ วี แอล ณ ปัจจุบัน ไอ วี แอล อยู่ Slow Sto เจ็ดสิบเจ็ด นะครับเพราะนั้นใกล้ที่จะต้องขายแล้วครับระมัดระวังในตัว ไอ วี แอล ครับผม
ครับมาดูกลุ่มสุดท้ายกลุ่มโรงพยาบาลครับกลุ่มโรงพยาบาลเองต้องบอกนะครับว่าเป็นกลุ่มที่ปรับตัวมาค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับเพราะว่ากลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยได้เกือบทุกเส้นนะครับเพียงแต่ว่า รอบที่เราเห็นเนี่ยตอนไปขึ้นไปชนแนวต้านสุดท้ายของเส้นค่าเฉลี่ยมันเป็น หกพันหกร้อย เนี่ยนะครับก็เกิดแรงขายทำกำไรออกมานะครับอาการที่เริ่มมีอาการให้เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็เป็นการปรับตัวจากเมื่อวานที่มีการชนขึ้นชนแนวต้านตรง หกพันหกร้อย แล้วเกิดไส้เทียนเป็นไส้เทียนยาวตัวเกินกว่า สอง เท่านะครับและเป็นการย่อตัวในว่าที่ขึ้นมาจนค่อนข้างจะใกล้ overbought นะครับเพราะ stochastic เนี่ยตอนขึ้นมากๆเนี่ยมัน เจ็ดสิบสาม กว่าๆนะครับต้องมาดูแล้วครับว่าจะเป็นแค่พักตัวชั่วคราวเพื่อขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มอาการดีขึ้นมันใกล้จะตัดเหนือสัญญาณใกล้จะตัดเหนือศูนย์แล้วนะครับถ้าสามารถ วิ่งกลับได้เร็วเด้งจนกระทั่งเหนือ หกพันหกร้อย ได้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นการย่อตัวชั่วคราวเพื่อขึ้นนะครับแต่ถ้าเขาหลุดใต้ หกพันสามร้อย เมื่อไหร่ หกพันสองร้อย หกพันสามร้อย ให้ระวังให้ดีนะครับการหลุดใต้ หกพันสามร้อย หกพันสองร้อย เนี่ยมันเป็นตัวสอบอาการว่า จะเป็นการเด้งหลอกว่าจะขึ้นแต่ขึ้นไม่จริงหรือเปล่าถ้าหลุดใต้ หกพันสองร้อย หกพันสามร้อย ลงมาครับ
ครับ บี ดี เอ็ม เอส ครับวันนี้เอามาให้ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมจะเห็นกราฟนะครับ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยขึ้นไปสูงสุดอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดบาทนั่นคือเป้าเลยฮะ เกินกว่ายี่สิบเจ็ดบาทขึ้นไปก็เป็นไปได้ยี่สิบแปดบาทแต่ค่อนข้างแพง เพราะนั้นกลยุทธ์ในยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบแปดบาทคือวางขาย กลยุทธ์ที่จะซื้อเขายี่สิบห้าบาทลงมาฮะลงต่ำมาที่ระดับยี่สิบห้าบาทยี่สิบสี่บาทนั่นเป็นจุดซื้อที่แข็งแรงมากเพราะนั้นหุ้นตัวนี้เล่นง่ายเล่นยี่สิบสี่บาทเล่นยี่สิบห้าบาทซื้อยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบแปดบาทขายเล่นอยู่เงี้ย กรอบจะแกว่งแล้วยี่สิบหกบาททำไงถือไปไม่ต้องสนใจตอนนี้สโลสโตเนี่ยอยู่ระดับห้าสิบห้า ห้าสิบหกบาท ราคาหุ้นท่านอาจจะได้เห็นยี่สิบหกบาทยี่สิบหกบาทยี่ห้าสิบ ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้าแล้วท่านใจร้อนซื้อจะติดยอดดอย ใจเย็นฮะเดี๋ยวจะปรับตัวลงเพราะไตรมาสนี้ผลการงานดีไตรมาสต่อไปผลการงานไม่แน่ที่จะดีกว่านี้นะครับไม่น่าเกินยี่สิบแปดบาทครับนั่นคือ บี ดี เอส ครับ นี่คือหุ้นห้าตัวสำหรับ Most Active นะครับแล้วมาวางเชิงกลยุทธ์กันว่าในเชิงกลยุทธ์ในแต่ละตัวนั้นช่วงนี้จะทำอย่างไร ช่วงนี้ตลาดหุ้นแกว่ง บิตคอยน์ลง เรียนกับคุณชอคุณชอมีสอนเมื่อไหร่เนี่ย
มีสอนปลายเดือนนี้นะครับ
ไปเดือนนี้
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบเก้า พฤษภานะครับท่านดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook โชติวงศ์นะครับ
ที่ โอเคนะฮะไปเรียนเอาเวลาไปเรียนหนังสือก่อนตอนนี้ผมต้องลาครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ หนึ่งร้อยจุดห้า เจาะหุ้นครับดูบอร์ดแคสต์ด้วยวันนี้ลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลื่นข่าว ร้อยจุดห้า Hundred point five M C O T News Network.